สวัสดีค่ะ แสงเดือนกวิกุล SAO UDON in SWISS ค่ะ สำหรับตอนนี้กำลังเดินทางกลับบ้านค่ะ เพราะว่าเมื่อคืนค้างที่ทำงานค่ะ ดีหน่อยค่ะ วันนี้ตื่นขึ้นมาก็เจอกับอากาศที่สดใสสวยงามค่ะ วันนี้แดดเปรี้ยงเลยค่ะ อุณหภูมิตอนนี้นะคะอยู่ที่ 25 องศาค่ะ ขณะนี้เป็นเวลา บ่ายโมง 15 นาทีค่ะ วันนี้ SAO UDON SWISS หลับเหมือนกับก้อนหินเลยค่ะ ตื่นมาอีกทีหนึ่งก็ประมาณเที่ยงค่ะ ตอนนี้กำลังเดินทางกลับบ้านค่ะ สังเกตนะคะว่าพออากาศดีคนก็จะออกมาปั่นจักรยานกันเต็มไปหมดเลยค่ะ ขับรถก็ต้องระวังจักรยานค่ะ วันนี้จักรยานเยอะมาก แล้ววันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ด้วย ก็เป็นวันหยุดด้วยค่ะ ผู้คนก็ออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์ เห็นไหมคะว่าเขียวชุ่มไปหมดเลย ป่าข้าวโพดก็เขียว โดนฝนก็งามเหมือนกันค่ะ วันนี้ SAO UDON SWISS ไม่รู้ว่าจะมีเวลาไปทำสวนหรือเปล่าค่ะ ก็คือเหนื่อยมาก ก็ดูก่อนค่ะ พอทานอาหารเที่ยงเสร็จ อาจจะมี กำลังขึ้นมาก็อาจจะไปสวนก็ได้ค่ะ แต่ตอนนี้ก็ เก็บภาพบรรยากาศสองข้างทางมาฝากค่ะ ขวาซ้ายเห็นไหมคะในป่าข้าวฟ่างข้าวโอ๊ตค่ะ ก็พร้อมที่จะเก็บเกี่ยวแล้วค่ะ คิดว่าไม่นาน ชาวนาก็จะมาเก็บเกี่ยวค่ะ ช่วงนี้ก็มีการก่อสร้างประปรายนะคะในเส้นทางที่ขับรถกลับบ้านค่ะ ตรงนี้เขาทำถนนรอบนอกด้วยค่ะ มันก็เลยเกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะ เขาก็พัฒนาเพื่อที่จะให้ ประชาชน มีความสะดวกสบายมากขึ้นค่ะ แต่ก่อนที่จะสะดวกสบายก็ต้อง อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ เห็นไหมคะ ก่อสร้าง ถนนเขาน่าจะทำอะไรตรงนี้ค่ะ มีการขยับขยาย มีการ ตัดต้นไม้ค่ะ เท่าที่เห็นนะคะ แล้วนี่ก็เป็นที่พักคนงานค่ะ ที่เห็นทางขวามือค่ะ อันนี้เราอยู่ที่ หมู่บ้านโอบเฟลเดนนะคะ ตรงจุดนี้ค่ะ ข้างหน้าเราก็จะเป็นทางด่วนค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาวันนี้สาวอุดรชีวิตจะ กลับทางด่วนค่ะ หิวข้าวค่ะ เพราะว่าตื่นขึ้นมายังไม่ได้ทานอะไรเลย อาหารเช้าก็ไม่ได้ทานนี่ก็ถึงเวลาอาหารเที่ยงแล้วค่ะ หลับสนิทจริงๆค่ะ เพราะเมื่อคืนนี้ก็รู้สึกจะถึงตี 1ค่ะ เมื่อเรากำลังจะไปขึ้นทางด่วนข้างหน้าค่ะ สำหรับวันนี้เป็นวันพักผ่อนวันหยุดของทุกคนนะคะ ก็ขอให้ทุกคน genießen ใช้วันหยุดให้เป็นประโยชน์นะคะ ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ค่ะ ขอให้มีความสุขในวันหยุดกันทุกคนค่ะ วันนี้วันหยุดสาวอุดรชีวิตก็ เติมพลังให้กับตัวเองด้วยการ <laughs> นอนหลับจนถึงเที่ยงค่ะ ติดไฟแดงค่ะ เราจะออกทางด่วนตรง Affoltern am Albis นะคะ เราก็จะไปออกทางด่วนที่ Cham ค่ะ ก็คือมันก็มีความสะดวกสบายนะคะ ทางด่วนเข้าทางด่วนออกทางด่วนค่ะ ที่ทำงานกับบ้านของสาวอุดรสวิตค่ะ มิฉะนั้นก็จะล่าช้า แต่ถ้าไม่ใช้ทางด่วนก็ล่าช้าแค่ประมาณ 5 นาทีค่ะ วันนี้รถเยอะนะคะ สาวอุดรสวิตก็จะขับแบบระวังค่ะ อีกอย่างหนึ่งเพิ่งตื่นเลยค่ะ เห็นไหมคะ สภาพของถนนหนทางทางด่วนที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เป็นยังไงบ้างคะ ถูกใจท่านผู้ชมบ้างไหมคะ ที่เห็นเป็นกำแพงที่เราเห็นนี่นะคะ ก็คือเขาสร้างขึ้นเพื่อที่จะ ป้องกันเสียงรบกวนจากท้องถนนค่ะ ไม่ให้เขาไป รบกวนชาวบ้านค่ะ เขาเรียก Lärmschutz ป้องกันเสียงดังจาก ทางด่วน ที่มีรถมากมาย ให้ไม่ไปรบกวนประชาชนชาวบ้านค่ะ เราก็จะปล่อยเขาแซงไปก่อนนะคะ เพราะว่าสาวอุดรสวิตยังไม่ฟิตเท่าไหร่เลยค่ะ ก็ต้องขับรถให้ระวังค่ะ ยังไม่ฟิต อ่ะแซงไม่แซง ไอ้ยะ ถึงคิวเราจะต้องแซงปล่อยคนอื่นเขาแซงไปเยอะแล้ว ตื่นขึ้นมาก็ยังเพลียๆอยู่ค่ะ เพราะว่ายังไม่ได้ทานอะไรเลย อันนี้ก็จะมีอุโมงค์นะคะ มีประมาณ 2-3 อุโมงค์ค่ะ เส้นนี้ วันนี้ก็ไม่รู้จะไปไหนค่ะ เดี๋ยวรอทานอาหารเสร็จก่อนค่ะ ขอให้เติมพลังก่อน เดี๋ยวสมองมันถึงจะคิดว่าวันนี้อยากทำอะไรบ้าง จะทำอะไรบ้าง ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เป็นเพื่อนสาวอุดรอินสวิตขับรถกลับบ้านค่ะ คือตรงจุดนี้ต้องขับช้าๆค่ะ เพราะว่าข้างหน้ามีกล้อง สาวอุดรสวิตรู้ว่าเขาตั้งกล้องไว้ข้างหน้าค่ะ ต้องขับที่แค่120พอ กล้องนะคะ มันจะแอบเอาไว้ตรงป้ายสีฟ้าทางขวามือนะคะ สังเกตนะคะ ป้ายสีฟ้าทางขวามือไอเทนแบกตรงนี้เขาซ่อนกล้องเอาไว้ค่ะ เห็นไหมคะ คือจุดนี้สาวอุดรสวิตโดนไป คิดว่าหลายครั้งอยู่ค่ะ จนจำได้ละ นอกจากจะเผลอนอกจากจะลืมค่ะ ถึงจะโดน แต่ทุกวันนี้ก็พยายามขับรถให้ถูกกฎจราจรค่ะ คือถ้าเราขับรถถูกกฎจราจรนะ ก็ไม่มีทางที่เราจะโดนถ่ายรูปค่ะ ช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงที่เด็กนักเรียนในประเทศสวิตเซอร์แลนด์เขาปิดเทอมอยู่นะคะ จะปิดเทอมประมาณ 3 อาทิตย์ค่ะ ทำให้ถนนหนทางก็ จะรถติดนะคะ ทางที่จะไป เขตของอิตาลีที่จะข้ามเขตไปอิตาลี เมื่อกี้เขาขึ้นป้ายว่ามีรถติดประมาณ 11 กิโลค่ะ ช่วงเด็กปิดเทอมก็จะประมาณนี้ค่ะ มีมอเตอร์ไซค์ด้วยค่ะ เห็นไหม เป็นผู้หญิงด้วยค่ะ ผู้หญิงขับฮาร์เลย์ค่ะ เราจะไม่ออกจุดตรงทางขวานี้ค่ะ เราจะไปออกข้างหน้าค่ะ เห็นไหมคะ ตอนนี้เราเข้ามาในเขตคามแล้วนะคะ คามก็จะประมาณนี้ค่ะ เห็นไหมคะ คนเขากำลังจะไปที่ทะเลสาบกันค่ะ ขนของปิกนิกไปกันค่ะ วันนี้คนน่าจะไปทะเลสาบ แต่ว่าเท่าที่สาวอุดรชีวิตเดินดูก็คือว่า ฝนมันตกมาทั้งอาทิตย์ใช่ไหมคะ แล้วก็น้ำมันเอ่อขึ้นมาค่ะ ทำให้สนามหญ้าน่ะน้ำท่วม ถ้าใครดูคลิปที่สาวอุดรชีวิตถ่ายเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ น้ำท่วมค่ะ ไม่น่าไปค่ะ เพราะว่าจะเป็นโคลน วันนี้ก็ ขอทานอาหารเที่ยงก่อนนะคะ เดี๋ยวจะคิดว่าจะไปถ่ายรูปหรือว่าเก็บภาพบรรยากาศ สวยๆที่ไหน มาฝากทุกท่านค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาในเขตตัวเมืองของคามแล้วค่ะ เจอวงเวียนปุ๊บถือว่าเป็นในเมืองเลยนะคะ ใกล้ถึงบ้านแล้วค่ะ อีกไม่กี่นาทีค่ะ มีใครอยากจะชมภาพเส้นทางไหนก็ คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้นะคะ หากสาวอุดรนิสมิธว่างก็ จะขับไปเส้นทางนั้นค่ะ เพราะโดยส่วนตัวก็ชอบขับรถเล่นค่ะ เห็นไหมจักรยานเยอะ วันนี้คนออกเยอะ ปั่นจักรยานเล่นกันค่ะ ที่ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์นี้เขาก็เห็นมีร้านขายจักรยานไฟฟ้าแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ตึกข้างหน้าค่ะ ตึกข้างหน้าคือที่พักของ SAO UDON in Swiss ค่ะ เราอยู่แบบพอเพียงนะคะ โอ้โห วันนี้มีแก๊งอะไรต่อแก๊งอะไรเยอะแยะไปหมด สกูตเตอร์เลยเขาเรียกว่าอะไรคะรถรุ่นนี้ อันนี้คิดว่าเขาจะต้องไปทะเลสาบแน่นอน ออกไปทางซ้ายมือเนี่ย ทางเลี้ยวเนี่ยก็จะเป็นทางลัดที่จะเดินไปทะเลสาบค่ะ โอ้ วันนี้คลึกครื้นคลึกครื้น อากาศดีก็อย่างนี้แหละค่ะ มีชีวิตชีวา สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามแล้วก็เป็นเพื่อน SAO UDON in Swiss ขับรถกลับบ้านค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็มีความสุขค่ะ ห่างไกลโรคร้าย ห่างไกลโควิด-19 ค่ะ สวัสดีค่ะ